สวัสดีค่ะสำหรับคนที่อยากมีธุรกิจร้านทำผมเป็นของตัวเองนะคะ ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วค่ะ มีร้านหนึ่งที่เจ้าของกำลังจะ retire นะคะ รวมเจ้าของด้วยตอนนี้มีช่างทั้งหมด สาม คนค่ะ ก็ยอดขายต่อเดือนตอนนี้อยู่ที่ประมาณหมื่นถึงหมื่นห้านะคะ ก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์กันครึ่งครึ่งระหว่างช่างกับเจ้าของนะคะ ก็คือว่า ถ้าตีคร่าวๆถ้าเกิดยอดขายปีเดือนนี้หมื่นหนึ่งก็เจ้าของจะได้ประมาณ ห้าพันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของค่าเช่าประมาณ สามพัน นะคะ ก็คือเหลือประมาณเดือนละ สองพัน ถ้านับแบบคร่าวๆเลยนะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าของจะได้กำไรอยู่ประมาณที่ห้าหมื่นนะคะ ก็อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของใหม่ อันนี้ก็คือว่าถ้าเจ้าของไม่ทำเองก็จะได้กำไรอยู่ที่ปีละ ห้าหมื่น แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของอยากมาทำเองเต็มเวลาด้วยตรงนี้ก็คือจะได้เพิ่มเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะคะ ราคาขายตอนนี้ขายอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญก็คือว่าเอ่อถ้าทำปีหนึ่งก็ได้ทุนคืนไปเรียบร้อยก็ที่เหลือก็ได้เป็นกำไรทุกเดือนนะคะ ก็คือเป็นข้อดีก็คือว่าสำหรับคนที่อยากทำแบบ passive ก็ได้คือว่าไม่ต้องมาเข้าร้านเองเลยรับไปเป็นกำไรเดือนละ สองพัน อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือว่าคนที่อยากเป็นช่างอยากมาหาลูกค้าอยากจะมาทำผมด้วย อันนี้ก็คือรายได้ก็จะเติบโตจากจุดนี้ไปอีกนะคะ ถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือลูกค้า area เนี่ยลูกค้าดีมากจริงๆ demographic ดีมากค่ะ โอกาสที่จะเพิ่มเติมยอดขายแล้วก็เพิ่มเติมราคาเนี่ยก็ยังเป็นไปได้นะคะ ยังไงสนใจทักมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำ อี ทู Visa อันนี้ก็เป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ อาจจะเหนื่อยน้อยกว่าหลายธุรกิจด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันค่ะ